วันนี้พี่เล้งก็จะมาสอนเทคนิคการถ่ายภาพทางช้างเผือกนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยในคลิปนี้พี่เล้งจะสอนการถ่ายทางช้างเผือกด้วยมือถือนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เล้งเนี่ยช่วงนี้พอดีมาทำธุระที่ต่างจังหวัดอยู่ที่พัทลุงนะครับ แล้วก็มีเวลาได้ถ่ายดวงดาวเล่นๆเนี่ยด้วยความที่พี่เล้งเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ถ่ายดวงดาวเก่งนะครับ แต่ว่าเอามาแชร์เทคนิคนะครับ เพราะพี่เล้งเองเนี่ยปกติจะถ่ายงานอาชีพนะ ไปดูวิธีการถ่ายทางช้างเผือกด้วยมือถือกันครับ อันดับแรกที่ต้องมีครับหนึ่งคือมือถืออันนี้แน่นอนนะครับ มือถือเนี่ยพี่เล้งแนะนำเป็นมือถือที่มีโหมดโปรนะ สามารถที่จะปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เช่นค่า ไอ เอส โอ ค่า Speed Shutter ไอ้สองตัวนี้สำคัญสุดแล้ว ส่วนค่ารูรับแสงเนี่ยมือถือส่วนใหญ่นะ มันจะปรับค่ารูรับแสงไม่ได้ ยกเว้นรุ่นที่ top top อันนี้อีกเรื่องหนึ่งไม่พูดถึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าหลักๆแล้วเนี่ยให้เราสามารถที่จะใช้โหมดโปรได้ก็คือปรับ ไอ เอส โอ กับ Shutter Speed ได้แค่นี้ใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะสองครับก็คือเรื่องของแอปครับแอปที่พี่เล้งแนะนำก็คือแอป Star Walk สอง ที่พี่เล้งใช้นะครับ มันจะเป็นแอปที่พี่เล้งรู้สึกว่ามันดูง่ายอ่ะ ด้วยความที่พี่เล้งเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องดวงดาวแล้วเอาพุ่งตรงนะ รู้จักแต่ทางช้างเผือกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะ เออไม่ใช่ละครช่องเจ็ดนะ คือรู้จักทางช้างเผือกแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็จะใช้แอป Star Walk สอง ในการช่วยดูอุปกรณ์สำคัญต่อมาคือเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งพี่เล้งเองก็จะใช้เป็นขาตั้งกล้องของ Ulanzi นะ ตัวนี้เป็น Ulanzi ที ที ศูนย์ เก้า VideoGo นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าขาตั้งกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เลย แต่ขอเป็นขาตั้งกล้องที่มีความแข็งแรงนะ โอเค ทีนี้ตัวขาตั้งกล้องตัวนี้เนี่ยมันเป็นขาที่ออกแบบมาสำหรับกล้องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคือมันจะไม่มีหัวจับมือถือ ทีนี้หัวจับมือถือเนี่ยพี่เล้งใช้เป็นของ Ulanzi MA สามสิบแปด ที่เพิ่งมานะครับประมาณแค่อาทิตย์เดียวนะ ตัวนี้เป็นหัวจับที่มีขนาดเล็กนะพกพาง่ายครับ แล้วก็สามารถจะเนี่ยเกี่ยวกับอะไรต่างๆแบบนี้ก็ได้นะใช้งานง่ายนะ หรือว่าเอาไปติดกับแม่เหล็กอะไรต่างๆก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะ และที่พี่เล้งชอบคือเราสามารถจะขันกับขาตั้งกล้องทั่วไปได้ที่เป็นแบบอาคาสวิสนะครับแบบเนี้ย คือมันแข็งแรงมากครับ มันเป็นวัสดุคือเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็คือเหมือนกับวัสดุเดียวกับขาตั้งกล้องนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันแข็งแรงแน่ๆนะครับ และตัวหัวมันเองเนี่ยเป็นแบบแม่เหล็ก MagSafe นะครับ พี่เล้งก็จะมีตัวแผ่นแม่เหล็กอยู่ข้างหลังก็สามารถจะใช้งานแปะ เนี่ยแบบนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คืออุปกรณ์ที่พี่เล้งมีคร่าวๆนะครับแล้วก็พี่เล้งใช้ตัวนี้คือ power bank นะครับ คือเสียบชาร์จแบตเอาไว้นะ เพราะเมื่อกี้พี่เล้งไม่ได้ชาร์จแบตทิ้งไว้นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวลองถ่ายเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ในส่วนการถ่ายจริงนะครับ พี่เล้งจะเปิดแอปขึ้นมาก่อนนะครับ แอป Star Walk สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือพี่เล้งรู้สึกว่ามันเป็นแอปที่ใช้งานง่ายในการดูทางช้างเผือกนะครับ พี่เล้งจะกดตัวนี้นี่ตัวบนนะ แล้วมันจะไหลไปหาทางช้างเผือกแบบนี้ครับ ถ้าจะลองหาตำแหน่งดูนะครับตัวทางช้างเผือกน่าจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่เล้งจะลองไปถ่ายจริงดูนะครับ นี่บิดกล้องมาก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้จะปัดออกจากแอปเลยครับ แล้วก็ไปที่โหมดถ่ายภาพนะครับปึ๊บ ทีนี้ในโหมดถ่ายภาพเนี่ยพี่เล้งก็จะไปที่โหมดมือโปรครับซึ่งตัวโหมดมือโปรเนี่ยตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราถ่ายทางช้างเผือกได้นะครับทีนี้พี่เล้งจะพูดถึงในกรณีที่เราใช้กล้องใหญ่นะครับหลักๆในการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยคือให้เราเนี่ยเปิด F กว้างๆก็คือใช้เลนส์ที่มีค่ารูรับแสงน้อยนะครับยิ่งน้อยที่สุดยิ่งดีเพราะว่าเลนส์เนี่ยมันจะยิ่งรับแสงได้เยอะขึ้นแล้วกล้องก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ค่า ไอ เอส โอ ที่สูงเกินไปนะครับทีนี้มันจะมีทฤษฎีเรื่องของอ่ากล้อง full frame กล้อง เอ พี ซี ต้องมาหารสามร้อยหารหกร้อยสักอย่างพวกนี้อันนี้ยังไม่พูดถึงนะครับพี่จะพูดถึงการใช้กล้องมือถือแล้วกันนะครับเป็นหลักนะ ทีนี้ส่วนของการตั้งค่ากล้องนะครับอ่ะพี่เล้งก็อันดับแรกอยากให้เพื่อนๆใส่ใจเรื่องของการกดชัตเตอร์ก่อนนะครับคือเวลาที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยโอกาสที่มันสั่นเนี่ยมันจะสูงมากนะครับถึงแม้ว่าอย่างพี่เล้งเองเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องที่ค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหมแต่เพื่อนบางคนเนี่ยพี่เล้งมั่นใจว่าอาจจะไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องที่แข็งแรงขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เรามีการกดชัตเตอร์เนี่ยโอกาสที่ภาพจะสั่นมันจะสูงมากเพราะว่าเราจะใช้ speed ชัตเตอร์ที่ต่ำมากครับต่ำถึงขั้นหลักแบบสิบวินาทีสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีประมาณนั้นเลยนะครับทีเนี้ยอันดับแรกเนี่ยพี่เล้งจะไปที่ตั้งค่าตัวนี้ก่อนครับนี่ตัวตั้งค่าเวลานะครับลงมาเลยครับ เนี่ยตัวจับเวลาครับพี่เล้งจะไปที่สักประมาณห้าวินาทีแบบนี้นะครับอ่า ทีนี้ส่วนในการปรับค่าเลนส์นะครับพี่เล้งจะไปที่ตัว wide ก่อนนะครับนี่ปรับที่กว้างสุดนะครับจากนั้นเนี่ยไปที่ ไอ เอส โอ ครับพี่เล้งก็จะปรับ ไอ เอส โอ เริ่มต้นสักอ่า หนึ่งพัน ก่อนนะครับ จากนั้นตัว shutter speed นะครับพี่เล้งจะลองไปสักที่ นี่สิบห้าวินาทีแบบนี้นะครับทีเนี้ยตัวสุดท้ายที่พี่เล้งจะพูดถึงคือเรื่องของการโฟกัสนะครับตัวโฟกัสเนี่ยพี่เล้งจะไปที่ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ตัวนี้นะ Auto Focus นะครับแล้วปรับไปที่ เอ็ม เอฟ แบบนี้แล้วก็ต้องเลื่อนหาเองครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย ต้องหาระยะความชัดของภาพเองเพราะว่าตอนนี้ดวงดาวมันมืดมากจนมันมองไม่เห็นนะครับกล้องก็ไม่สามารถมองเห็นได้ครับดังนั้นการโฟกัสมันจะโฟกัสไม่ได้แน่นอนสิ่งที่เราทำคือเราต้องหาระยะโฟกัสให้มันเองว่าประมาณช่วงไหนนะครับซึ่งมันจะมีรูปตัวนี้ครับพอกดเข้าไปนะครับมันจะมีรูปดอกไม้นั่นคือระยะใกล้นะครับ ส่วนรูปภูเขาเนี่ยคือระยะไกล แล้วก็จากที่ไปทดลองถ่ายมาช่วงระยะหนึ่งนะครับก็จะบอกว่ามันจะขึ้นมาประมาณนี้ฮะนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วลองถ่ายดูกันนะครับทีนี้พี่เล้งก็อ่ะโอเคตั้งเวลาเรียบร้อยทุกอย่างแล้วลองถ่ายดูนะครับ ปุ๊บ ดูซิว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับอ่ะมันจะตั้งเวลาห้าวินาทีนะครับคือต้องบอกว่าเวลาที่เราถ่ายทางช้างเผือกแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องใช้คือหนึ่งคือแอปใช่ไหมสองคือดวง คืออะไรนะครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยทางช้างเผือกอยู่ตรงหน้าแท้ๆนะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากแต่พอถ่ายจริงเนี่ยอาจจะไม่ติดทางช้างเผือกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับถึงบอกว่าเรื่องของดวงสำคัญมากนะบางคนเนี่ยเตรียมกล้องมาอย่างดีนะครับสุดท้ายพอถ่ายจริงเนี่ยกลายเป็นว่าท้องฟ้าไม่เปิดนะครับก็ทำให้ไม่เห็นทางช้างเผือกเช่นกันวันนี้มาดูมาลุ้นกันนะครับว่าจะเห็นทางช้างเผือกหรือเปล่านะครับ อ่ะยี่สิบวินะครับปุ๊บดูสิ โอ้สงสัยกดชัตเตอร์แรงไปเอาใหม่นะครับเดี๋ยวขอดูว่าดวงดาวชัดหรือเปล่านะปึ๊บ เนี่ยแสดงว่าดวงดาวเนี่ยยังเบลออยู่นะครับอ่ะพี่เล้งก็ทำการขอปรับตัว manual focus แบบนี้ลองขยับเข้ามานิดนึง ปึ๊บอ่ะลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะอ่ะกดถ่ายรูปใหม่ครับปึ๊บ ให้มันตั้งเวลาหน่วงเวลาไว้ห้าวินาทีนะครับ อ่าเห็นไหม เอ่อลองเทียบกับรูปเมื่อกี้ดูนะครับว่า ท้องฟ้าเนี่ยนะครับอันไหนมีโอกาสที่จะชัดมากกว่ากัน น่าจะเป็นรูปก่อนหน้านะครับที่ดวงดาวเนี่ยชัดมากกว่านะเออเพราะฉะนั้นคือเราก็ย้อนกลับไปที่ manual focus แล้วก็ดันไปอีกนิดนึงครับปึ๊บอ่ะประมาณนี้ลองถ่ายดูใหม่นะครับ คือการใช้วิธีการแบบนี้มันจะ manual หน่อยๆนะแต่ว่าบอกเลยว่าภาพเนี่ยมันจะได้สมใจที่เราต้องการครับ ทีนี้พี่ลืมบอกนิดนึงด้วยความที่พี่เล้งถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปแบบนี้นะครับแสงมันน้อยมากพี่เล้งก็เลยเปิดไฟเข้ามาช่วยหนึ่งดวงครับไฟตัวนี้เป็นไฟ Ulanzi อี ซี หกสิบห้า นะครับก็เป็นไฟดวงนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันให้ความสว่างถึงหกสิบห้าวัตต์นะที่พี่เล้งเปิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะนี่เปิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวตอนลองถ่ายครั้งนึงเนี่ยพี่เล้งต้องปิดไฟตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีผลกับภาพนะครับมันจะกวนนะครับทำให้แสงด้านหน้าเนี่ยมันจะสว่างมากแบบเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับ ดูซิเป็นไงบ้าง อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับว่า ดวงดาวชัดขึ้นนะครับนี่แต่เหมือนมีเงาพี่เล้งเข้าไปด้วยนะ <laughs> มีเงาพี่เล้งด้วยนะเอาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งเขากด ตัวนี้ครับ auto focus แล้วก็ลองถอยนิดนึงปึ๊บนี่ประมาณนี้ดูนะครับเอาใหม่นะกดชัตเตอร์ปึ๊บ อ่าตอนนี้เราหาระยะของการโฟกัสก่อนว่าโฟกัสได้หรือเปล่าถ้าโฟกัสได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่เล้งจะทำการนะครับอ่าปิดไฟนะเราจะมาดูกันว่าเอ่อทางช้างเผือกจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ดูซิ ชัดขึ้นเห็นไหมครับว่าเรามีการขยับตัวจุดโฟกัสเมื่อกี้นะครับอ่าเข้าไปใกล้ตรงรูปภูเขานะมันก็จะชัดขึ้นนะเดี๋ยวลองขยับไปนิดนึง ประมาณนี้ลองดูนะครับเอาใหม่นะปุ๊บนี่ อ่าก็ตั้งเวลาถอยหลังห้าวินาทีแล้วก็ตั้งโหมดถ่ายภาพเนี่ยก็คือตั้ง shutter speed เนี่ยอีกยี่สิบวินะครับเพราะฉะนั้นคือก็จะรวมเป็นหนึ่งรูปเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวินาทีนะครับก็ต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าการถ่ายภาพทางช้างเผือกเนี่ยคือถ่ายที่ที่แสงน้อยมากๆนะครับมันจะค่อยเก็บแสงเข้ามานะ อ่าดูซิปุ๊บ อืม โอเคเลยนะอย่างนี้นะเห็นไหมเนี่ย ไอ้ดูซิภาพนี้นะครับกับภาพเมื่อกี้นะปุ๊บ อันไหนชัดกว่าพี่เลี้ยงว่าก่อนหน้านี้ชัดกว่านะ อ่ะพี่เลี้ยงจะดึงกลับไปนะครับพี่ก็จะดึงตัวนี้ตัวโฟกัสในกลับไปนิดนึงนะครับปุ๊บนี่ อ่ะประมาณนี้สมมุตินะ ลองดูใหม่อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอลองปิดไฟเลยนะครับจะได้เห็นภาพเลยว่าพอถ่ายจริงเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะอ่ะพี่ขอปิดไฟกันนะครับปุ๊บ อืมโอเค อ่ามันจะมืดสนิทตอนนี้นะครับพี่เล้งขอลองถ่ายจริงนะครับ ปุ๊บอ่าไปไปดูกัน นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจทำไมพี่เล้งมืดมากตอนนี้นะเพราะว่าเอ่อเรากำลังถ่ายแสงกลางคืนนะครับเวลาที่มีไฟเนี่ยนิดเดียวมากวนเนี่ยมันก็จะมีผลกับฉากหน้าหมดเพราะฉะนั้นคือ คนที่ถ่ายทางช้างเผือกจริงๆเนี่ยเขาถึงจะไปถ่ายในที่บริเวณที่แบบว่า เอ่อไม่มีแสงเมืองไม่มีแสงในเมืองมากวนเลยนะครับเช่นอยู่ในภูเขาอยู่ในจุดที่แบบไม่มีแสงจากเมืองมากวนทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือช่วงเวลาที่ถ่ายก็สำคัญนะครับแสงนะครับสำคัญมากนะครับอย่าให้มีแสงเข้ามาในภาพเลย นะครับดูซิปึ๊บ เป็นไงบ้าง เออก็ชัดอยู่นะ โอเค พี่ขอโฟกัสไปนะครับปึ๊บนี่โฟกัสเข้ามาประมาณนี้ลองดูนะครับประมาณนี้ ถ่ายเลยครับปึ๊บนี่ คือต้องบอกก่อนว่าพี่เล้งเนี่ยตอนนี้อยู่ที่พัทลุงนะครับแล้วก็ข้างหน้ามันจะเป็นป่ายางนะคือเป็นป่ายางเลยนะครับแล้วก็จะมีสายไฟพาดอยู่นะซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่เล้งก็ไม่อยากจะก้าวเข้าไปข้างในอีกนะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าตอนกลางคืนแบบนี้มันมีพวกสิงสารสัตว์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็เลี่ยงที่จะเข้าไปยืนตรงจุดที่มันอันตรายนะครับเออแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาเทคนิคแบบนี้ไปถ่ายทางช้างเผือกได้ซึ่งพี่เล้งเนี่ยก็ถ่ายมาหลายรูปแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายมาหลายแบบแล้วนะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเออเฮ้ยวิธีนี้มัน work ว่ะพี่เล้งก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับนี่เห็นว่านี่นี่มาแล้วนี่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  อ่าโฟกัสยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มนะโฟกัสนะโฟกัสใหม่โฟกัสใหม่ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะ ทีนี้ขอเสยกล้องกันเลยปึ๊บ คือมองในกล้องมือถือไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็ต้องใช้วิธีการกะเอาแล้วก็ถ่ายใหม่ครับปึ๊บนี่คือถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคที่เจ๋งกว่านี้ก็มาบอกพี่เล้งหรือมาแนะนำได้ครับก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้นะแต่นี่คือสไตล์ที่พี่เล้งทำนะครับ ดูซิปึ๊บ เป็นไงบ้างครับนี่ชัดขึ้นแล้วนี่ชัดขึ้นแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่ชัดขึ้นแล้วนี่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 ชัดแล้วเห็นไหม โหสวยงามเลยอ่ะ โหก็ไม่เป็นเส้นเลยอ่ะ คือเงยหน้ามองนี่คือแบบ สวยมากนะครับสวยมากนะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะปึ๊บ คือตอนนี้โอ้โหมัน คือคือท้องฟ้าเมฆมันสวยมากอะนะครับ แล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าโฟกัสน่าจะได้นะนี่โฟกัส ลองปิดไฟถ่ายใหม่ดูกันนะครับปึ๊บ ถ่ายดูนะปึ๊บอ่าห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค อ่ะก็ คือต้องบอกก่อนว่าใครที่เอ่อเป็นสายถ่ายดวงดาวเนี่ยจะต้องถนัดกว่าพี่เล้งแน่นอนนะครับแต่พี่เล้งก็เอ่อด้วยความที่เราเป็นช่างภาพอาชีพนะเราถ่ายภาพพวกแบบงานอีเวนต์งานแต่งงานงานโฆษณางานแฟชั่นต่างๆเนี้ย อะไรที่เกี่ยวกับการถ่ายดาวเนี่ยพี่เล้งเนี่ยเพิ่งมาเริ่มลองถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นคือพี่เล้งก็ต้องออกตัวว่าพี่เล้งจะไม่ถนัดในเรื่องการถ่ายดาวนะแต่ว่าเอามาแชร์ให้เฉยนะครับปึ๊บนี่ เนี่ยชัดแล้ว พี่เล้งมาได้แล้วแบบนี้เฮ้ยเพื่อนๆโอเคเปล่าอ่ะ เพื่อนๆลองดูครับว่าประมาณนี้โอเคไหมนะเดี๋ยวพี่จะลองเสยขึ้นไปอีกนะเสยขึ้นไปอีกนะ โอเค ประมาณนี้อ่ะลองดูนะปึ๊บนี่ พี่เลี้ยงว่า work นะครับ work แน่ๆแบบนี้ อ่าลองดูนะครับคือคือจากที่บางคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องถ่ายดาวนะพอได้มาถ่ายจริงๆเนี่ยเออเฮ้ย มันสวยจังนะ มันเป็นโซนที่ไม่ได้ไม่ได้มืดมากนะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะมีแสงในเมืองมากวนบ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่บนเขาถ่ายจะชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นคือเทคนิคในการถ่ายทางช้างเผือกนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยค่า ไอ เอส โอ สูงนะครับพี่เล้งเมื่อกี้นี่ปรับ ไอ เอส โอ ที่ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ shutter speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สิบห้า วินาที สิบห้า วินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลดเวลาเนี่ยอยากจะให้เวลาเร็วขึ้นนะกลัวดาวมันยืดเนี่ยเราก็จะปรับตัว shutter speed เป็นสัก สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ปรับตัว ไอ เอส โอ เนี่ยให้สูงขึ้นสัก stop หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้พี่เล้งโอเคแล้วนะครับประมาณนี้พี่เล้งโอเคละก็เดี๋ยวจะลองถ่ายแบบพาโนรามาดูไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ และนี่คือเทคนิคในการถ่ายทางช้างเผือกนะครับซึ่งพี่เล้งก็เอามาแชร์เล่นๆนะครับใครมีไอเดียหรือว่าใครเนี่ยเป็นกูรูเรื่องการถ่ายดวงดาวเนี่ยก็มาให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับพี่เล้งก็มาแชร์ในมุมมองที่พี่เล้งเนี่ยลองฝึกถ่ายด้วยตัวเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับแล้วถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe พี่เล้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ